สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมเอิร์ธกสบ้านน้ำนครนะครับ วันนี้มากลางแดดเปรี้ยงๆเลยครับผม พอดีผมมีเรื่องจะ พูดนะ อันนี้เกี่ยวกับเคสของผมนะที่ว่าเป็นเคสที่เข้าไปช่วยเหลือ เคสของแท็กซี่กับ หญิงสาวคนหนึ่งนะ ซึ่ง ตอนหลังเนี่ยทางหญิงสาวเนี่ยได้กลับลำนะกลับลำคำให้การ และทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแบบว่า เสียคำพูดอะนะ คือผมก็เลยมาจัดเรื่องให้เขาหน่อยนะก็คือ ดำเนินคดี นะครับผมแล้วก็มีหมิ่นประมาทด้วยนะเดี๋ยวผมจัดให้เลย นะครับผมบอกแล้วไง ถ้าแท็กซี่ไม่ฟ้องนะไม่ฟ้องหมิ่นประมาทคุณเดี๋ยวผมฟ้องเอง นะครับ แล้วก็ มีทั้งเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับ ครอบครัวผมด้วยนะ ผมโยงหมดเลยนะทีเดียวม้วนเดียวจบ ก็เห็นว่าพูดเรื่องหลายๆเรื่องนะเกี่ยวกับ อะไรอะการลงทุนต่างๆนะผมบอกแล้วไง คุณมีภูมิหลังอยู่นะ แล้วผมเตือนคุณแล้วแต่คุณก็คะยั้นคะยอพิมพ์มาอยู่ได้ นะผมบอกคุณแล้วคุณไม่ยอมจบ ผมบอกแล้วไงเดี๋ยวจัดการให้อะไรเนี่ยฮะ คุณไปกลับลำนะคุณไปกลับลำคำให้การ ทำให้ผมเสียหายนะครับ ผมอยู่ในโลกโซเชียลนะผมอยู่ใน Facebook อยู่ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมเรียกคุณคืน นะครับผม ก็ทางแท็กซี่เนี่ยคือผมไป ลงบันทึกแล้วก็ได้ข้ามไปที่ศาลแล้วนะครับผม หมิ่นประมาทนะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมต่อครับแท็กซี่ นะครับผมไม่ยอมแบบว่าคล้ายๆแบบว่าคิดว่าตัวเองเขาไม่มีคนตามได้มั้งประทานโทษนะครับตำรวจเขาตามได้นะบอกเลยเพราะไง คดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันก็คล้ายๆกับยอมความครับยอมความได้อยู่นะแต่ประทานโทษครับ มันมีพรบคอมพิวเตอร์ต่อนะครับผมบอกให้ ผมจัดให้เต็มเลย ทั้งทุกคนน่ะ นะ ผมเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่แล้วแต่อยู่ๆมากลับลำอย่างนี้ มันไม่ถูก ผมบอกให้ คนอย่างผมน่ะไม่ยอมผมบอกไงถ้าผมไม่ผิดเนี่ยผมสู้หลายชนฝาเลย นะ และบางอย่างเนี่ย บางเรื่องมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายด้วยนะ มันใช้ค่าใช้จ่ายนะ ไม่ใช่ว่าทำให้ฟรี นะครับผม อ่ะไม่รับเงิน แต่คนอื่นเนี่ยนะ บางส่วนเนี่ยก็ต้องใช้ ไม่ใช่ว่าผมต้องควักให้คุณ ไม่เข้าใจเหรอครับ ผมบอกไงผมจะเรียกให้คืนเนี่ย บอกให้เลยนะ ผมเรียกคืนเลยเนี่ย ผู้หญิงทั้งเพื่อนเขาเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยผมเรียกคืน นะครับผม ก็เอาตามเต็มกราฟอ่ะผมบอกให้ เต็มกราฟครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังงอแงอีกครับเดี๋ยวเจอพรบคอมพิวเตอร์ต่อครับ นะ คือผมจะเก็บกวาดทั้งหมดเลยคดีเคสเนี้ยเพราะมันทุเรศมากครับ เข้าไปช่วยโดยไม่หวังผลนะ แต่มาโดนอย่างนี้ทำไมครับ จะซื้ออาหารที่ผมกินเหรอนะ ผมเคยกินแล้วนะ สมาร์ทฮาร์ทครับสมาร์ทฮาร์ทโกผมเคยกินแล้วที่บ้านผมเคยกินแล้วครับ นะเกี่ยวกับ เรื่องของ ดาราโอเคป่ะ ผมเข้าใจว่าทุกคนหลายๆคนเนี่ยเคยกินแล้ว รับประกัน โอเคนะครับอันนี้เป็นแค่